สถานการณ์ของโลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในเชิงโครงสร้างในทุกมิติทั้งด้านการเมือง เศรษฐกิจ สังคม เทคโนโลยี และพลังงาน รวมทั้งการสาธารณสุข โดยเป็นผลสืบเนื่องมาจากภาวะโลกไร้พรมแดน ประเทศไทยต้องก้าวสู่ประชาคมอาเซียน เพื่อความร่วมมือกันทางเศรษฐกิจ องค์การอนามัยโลกจึงได้ร่วมกับประเทศสมาชิก จัดทำกฎอนามัยระหว่างประเทศ ไอ เอช อาร์ สองพันห้า ขึ้น เพื่อให้สามารถตรวจจับการระบาดของโรค หรือภัยคุกคามด้านสาธารณสุข วางมาตรการป้องกันควบคุมโรค และลดผลกระทบต่อการเดินทางและขนส่งระหว่างประเทศ โดยได้ผ่านการรับรองจากสมาชิกทุกประเทศ การเคลื่อนย้ายของประชากรทำให้เกิดผลกระทบต่อระบบสาธารณสุข การแพร่โรคติดต่อที่เป็นปัญหาสำคัญ โดยเฉพาะในพื้นที่ตามแนวชายแดน โดยทุกภาคส่วนควรเตรียมความพร้อมรับมือ กระทรวงสาธารณสุขจึงให้ความสำคัญกับการพัฒนารูปแบบการดำเนินการ และสร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายเฝ้าระวัง ป้องกัน ควบคุมโรคชุมชนในพื้นที่ชายแดน ทั้งในด้านการจัดบริการสุขภาพ การเข้าถึงบริการ และการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการดำเนินงานของทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ตลอดจนองค์กรระหว่างประเทศ สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สามชลบุรี ได้ดำเนินการโครงการ การสร้างเครือข่ายเฝ้าระวัง ป้องกันควบคุมโรคข้ามชาติในเขตชุมชนชายแดน เปิดประตูสู่ เอ อี ซี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อส่งเสริม สนับสนุนให้บุคลากรจากหน่วยงานต่างๆในพื้นที่และชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมให้เกิดการทำงานเป็นเครือข่าย ในการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคต่างๆ ที่มีปัญหาในพื้นที่ โดยได้กำหนดเป้าหมายคือ หน่วยงานและชุมชนในพื้นที่ตามแนวชายแดน เข้ามามีส่วนร่วมเป็นเครือข่ายการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรค ในกลุ่มประชาชน และกลุ่มแรงงานต่างชาติ เกิดเป็นเครือข่ายสุขภาพชุมชนชายแดน ที่มีศักยภาพเพื่อเตรียมความพร้อมของชุมชน ตามเขตแนวชายแดน และกลุ่มแรงงานต่างชาติ ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดระบบเครือข่ายการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรค ที่เป็นปัญหาในพื้นที่ชายแดน ทวินซิตี้ ทั้งภาวะปกติและภาวะฉุกเฉิน
หลังจากที่เข้าโครงการนี้แล้วนะครับก็รู้สึกว่าการที่ได้มีหน่วยงานที่เข้ามาให้ความรู้ในเรื่องของโรคที่อยู่ใกล้ตัวเรา เนื่องจากว่าในเขต พื้นที่ของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ชายแดนนะครับแล้วก็มีในส่วนของโรคที่เราเคยพบในเรื่องของโรคไข้เลือดออกแล้วก็มือเท้าปากในศูนย์เด็กเล็กในเขตพื้นที่เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะมีการประสานงานหรือว่าแจ้งข่าวหรือว่าการ รู้เร็วแจ้งเร็วแล้วก็ควบคุมเร็วเนี่ยเหล่านี้เนี่ยเรายังไม่มีกลไกเครือข่ายแต่พอได้มีการอบรมนะครับแล้วก็มี การได้รับความรู้จาก สำนักงานควบคุมโรคที่สามชลบุรีเนี่ยในเมื่อตั้งโครงการก็คือว่าเป็นทีแรกก็ยังไม่รู้ในในเรื่องของโครงการนี้มาอย่างไรแต่ว่า ในในส่วนนี้ ก็ถือว่า ได้รับข้อมูลแล้วก็ค่อยๆดำเนินการไปทีแรกคิดว่าจะไม่มาในถึงขั้นจุดนี้แต่พอเราเนี่ยได้มีโครงการมีการเชื่อมกันแล้วก็มีการประชุมแล้วก็มีการอบรมแล้วก็ติดตามโครงการอย่างต่อเนื่องเราก็ถือว่า ได้ ได้สร้างกระบวนการนะครับได้สร้างกระบวนการเครือข่ายที่เข้มแข็งนะครับแล้วก็เราก็เห็นได้ว่าสครสามชลบุรีเราเนี่ยก็ติดตามแล้วก็ให้ความรู้มามาช่วยพูดช่วยคุยแล้วก็ในเรื่องของให้ความรู้โดยเฉพาะเรื่องของโลกนะครับก็ถือว่าเป็นการดีสำหรับชุมชนชายแดนที่ได้รับโอกาสแล้วก็มีวิธีการ สร้างเครือข่ายแล้วก็ป้องกันอย่างเข้มแข็งครับ
ทางในการดำเนินงานควบคุมโรคตามแนวชายแดนนี้นะคะเพื่อที่จะเปิดประตูต้อนรับอาเซียนในปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อย่างเป็นทางการในปลายปีนี้นะคะ ในการดำเนินงานของในส่วนของสาธารณสุขอำเภอสอยดาวนะคะเราก็ได้รับนโยบายจากท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีนะคะว่าให้แต่ละอำเภอเนี่ยมาจัดทำโครงการอำเภอลิขสิทธิ์นะคะ อำเภอลิขสิทธิ์ก็คืออำเภอ เพื่อแก้ไขนะคะสุขภาพปัญหาสุขภาพ
อาสาสมัคร หมู่บ้านแต่เป็นต่างชาติ คือหมายถึงว่าเป็นตัวแทนต่างชาติ อาจจะเป็นคนคนที่พูดได้สองภาษาแล้วก็อยู่ในประเทศไทย จะเป็นต่างชาติก็ได้ เช่นสมมติว่าคนเนี้ยเขาไป มีภรรยาจากเขมรแล้วก็มาอยู่ด้วยกันตั้งรกรากอยู่นี่เขาสามารถพูดภาษาไทยได้พูดภาษา เขมรได้อย่างเงี้ย อันนั้นอ่ะอยากจะให้มาเป็นอาสาสมัครของเรา เพื่อที่จะได้สื่อสารกับทางต่างชาติที่ที่มาอยู่กับเราได้
แล้วบอกต่ออย่างที่ผมพูด ถูกไหม เพราะทุกคนเป็นคสชหมด ดูแลตัวเองพอดูแลปั๊บรู้ตัวเองป่วยป้องกันตัวเองไม่แพร่คนอื่นเนี่ยนี่คือการรับผิดชอบตัวเองรับผิดชอบต่อสังคม เนี่ยแหละครับ สิ่งที่เหนือที่สุดที่ยังไม่มีพื้นที่ไหนทำได้ถ้าพื้นที่เราทำได้แม้จะเป็นพื้นที่เล็กๆแต่สามารถเป็นตัวอย่างให้กับที่อื่นได้ทุกอย่างจะเข้ามาที่เราและแบบเป็นประโยชน์สำหรับพวกเราด้วยนะครับที่บอกว่า ดูแลตัวเองแล้วบอกต่อ นั่นคือสิ่งสุดยอดของการที่จะบอกว่าเฝ้าระวังได้ดีที่สุดคือดูแลตัวเราเองนี่แหละแล้วบอกต่อนะครับ
ครับการที่ ทางสคลที่สามนะครับได้นำโครงการอันนี้มาลงเนี่ยก็ทำให้เกิดผลดีกับทางชุมชนก็คือ พอเกิดคสชเกิดขึ้นในชุมชนของเราเนี่ยก็จะมีการ ตรวจจับเกี่ยวกับโรคและภัยสุขภาพต่างๆตามแนวชายแดนนะครับก็ ตรงนี้พอเกิดระบบตรงนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้การตรวจจับตรงนี้ ทำให้การมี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 การตรวจจับและเกิดการเฝ้าระวังพอเกิดการเฝ้าระวังปุ๊บพวกโรคและภัยสุขภาพอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้เรารู้เร็ว พอรู้เร็วก็จะมีการแจ้งเร็วพอแจ้งเร็วก็จะมีการควบคุมเร็วขึ้น
เรามีทีมงานกระเป๋ามหัศจรรย์ ไว้เฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคในชุมชน โดยออกสำรวจคัดกรองสุขภาพคนในชุมชนเดือนละครั้ง เมื่อพบอาการผิดปกติจะรายงานหัวหน้าอนามัยทันที
ทำให้เรา ทำให้เราสามารถ ควบคุมป้องกันโรคได้อย่างมีระบบมากขึ้น
ให้กับชุมชนมีเหตุการณ์ผิดปกติก็รายงานให้ รพสตทราบค่ะ
ค่ะคชส คือเครือข่ายสุขภาพชุมชนชายแดนค่ะ
คสช.เครือข่ายสุขภาพชุมชนชายแดน
ผลจากการสร้างเครือข่ายเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคข้ามชาติเข้าสู่ระยะที่สอง การพัฒนาระบบเฝ้าระวังป้องกันโรคข้ามชาติให้มีความเข้มข้นและต่อเนื่องเพิ่มมากขึ้นและสามารถควบคุมปัญหาการระบาดของโรคได้ในที่สุดและยังเป็นข้อมูลในการพัฒนาและใช้รูปแบบในการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นต่อไปตามกฎอนามัยระหว่างประเทศ เพื่อให้เครือข่ายได้รับการพัฒนาระบบการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคข้ามชาติตามสมรรถนะกฎอนามัยระหว่างประเทศและเกิดเป็นต้นแบบเครือข่ายการดำเนินงานเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคข้ามชาติในชุมชนชายแดนตามกฎอนามัยระหว่างประเทศ ไอ เอช อาร์ สองศูนย์ศูนย์ห้า เพื่อสอดคล้องกับโครงการสอยดาวห่วงใยสุขภาพคนชายแดนของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอสอยดาวตามนโยบายอำเภอลิขสิทธิ์ชายแดน
เพื่อแผ่นดินนี้ทุกชีวิตรวมใจฝ่าฟัน รวมแรงสร้างฝันสู่คืนวันที่แสนงดงาม ปราศจากโรคร้ายทุกภัยไม่มีคุกคาม แผ่นดินสยามงดงามยิ่งกว่าที่ใด รวมพลังทั้งพ้องแล้วมองไปยังฟ้าไกล อุปสรรคเพียงไหน หัวใจเราอยู่ใกล้กัน ไม่หวั่นไม่ไหว แม้ใครล้มลงฉุดมือไว้ทัน ไม่เคยหยุดฝัน มั่นคงตรงต่อปณิธาน คืองานสร้างเสริมป้องกัน ลดปัจจัยเสี่ยงนั้นสำคัญและมีคุณค่า เฝ้าระวังโรคร้ายคุกคาม ภาวะฉุกเฉินนานา ต่อต้านโรคร้าย และภัยคุกคามสุขภาพ สุขภาวะอันยิ่งใหญ่ สู่ประชาชนทุกคนได้ ด้วยใจศรัทธา